สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนมาที่ถ้ำพญานาคที่วัดถ้ำน้ำจังหวัดราชบุรีนี่เองนะครับผมซึ่งข้างในถ้ำเนี่ยนะครับมีทั้งถ้ำที่สวยงามแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เราสักการะบูชากันนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านในถ้ำกันดีกว่าครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่วัดถ้ำน้ำแห่งนี้เนี่ยนะครับผมตั้งใจจะมาถ่ายทำถึงสี่ครั้งแล้วแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับก็ทำให้ไม่สามารถเข้าไปชมภายในถ้ำได้แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาเปิดให้เข้าชมแล้วก็เลยรีบมาเลยนะครับผม เอาละครับพอเข้ามาถึงโถงแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นโถงของเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นหินงอกหินย้อยตามธรรมชาตินะครับผมแล้วก็มีรูปร่างลักษณะเหมือนเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะครับ อ๋อนี่เองครับผม นี่นะฮะ ลองสังเกตดูสิครับว่าเหมือนไหมเหมือนเจ้าแม่กวนอิมไหม ไปครับผมเดินกันต่อครับ และบรรยากาศภายในถ้ำเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างสงบมากๆเลยนะครับผมนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เยอะเหมาะกับการมาเที่ยวมาเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับแล้วก็เหมาะกับการมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ด้านนี้ก็จะเป็นพระประจำวันนะครับ ซึ่งมีให้เรากราบไหว้สักการะบูชาภายในถ้ำอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดให้เราสักการะบูชาและขอพรจากพญานาคทั้งหลายนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพระศิวลีนะครับ ที่มีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดสักการะบูชาพระศิวลีแล้วเนี่ย ก็จะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความร่ำรวยนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านใน ผมเห็นห้องโถงห้องใหญ่อยู่โถงหนึ่ง นี่สวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับกว้างมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในถ้ำกันต่อดีกว่าครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยลงมานะครับ มองเผินๆนี่เหมือนรูปช้างเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็คือพระนอนหรือว่าพระพุทธรูปปางไสยญาตินั่นเองนะครับ องค์สีขาวสวยงามเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้บูชาพญานาคราชนั่นเองนะครับ เป็นพญานาคเจ็ดเศียร นี่ก็น่าจะเป็นจุดที่ไว้ตั้งรูปสักการะบูชาฤาษีพ่อแก่ต่างๆนะครับ ก็มีคนนำของมาถวาย น่าจะเอามาแก้บนกันด้วย ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านบนกันต่อ เป็นถ้ำที่กว้างมากพอสมควรเลยนะครับผม แต่ว่าสวย สวยจริง ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่ไว้ให้เราสักการะบูชาหลวงพ่อดำนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโถงที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่สูงมากๆ สูงแบบ เอาจริงๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ได้มาด้วยตัวเองนะครับผม อยากให้มาเห็นด้วยตาของตัวเอง เพราะว่ากล้องเนี่ยนะครับ ไม่สามารถถ่ายทอดความสวยงามของถ้ำ ความสวยงามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับ ไปให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างเต็มที่นะครับผม ถ้ามีโอกาสต้องมานะครับผม รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ทางนี้นะครับ เป็นทางลงไปชมถ้ำพญานาคราช นี่ครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเราลงไปชมด้านในกันดีกว่า ด้านในก็จะเป็นที่ตั้งของอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคนะครับ แล้วก็เป็นที่ไว้ให้บูชาพญานาคราชทั้งเก้าพระองค์นั่นเองนะครับผม ค่อนข้างมืดครับถ่ายไม่ค่อยเห็นอะไร จริงๆแล้วที่เขาเรียกว่าถ้ำพญานาคราชเนี่ยนะครับ คือไม่ใช่ด้านในนะครับผม มันเป็นหินตรงนี้นั่นเอง นี่ หินงอกหินย้อยที่แบบว่ายื่นออกมาเหมือนเศียรของพญานาคนะครับ ผมก็เพิ่งจะสังเกตเห็นเหมือนกัน สำหรับที่นี่เนี่ยนะครับ ผมถือว่าเป็นถ้ำที่สงบ แล้วก็เป็นถ้ำที่สวยงามมากๆเลย สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมยกให้ที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในสามเลยนะครับ ที่ว่าเป็นถ้ำที่สวยงามที่สุด เท่าที่ผมเคยไปเที่ยว เคยไปเยี่ยมชมมานะครับ นี่ขนาดว่าผมเป็นคนราชบุรีแท้ๆนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมด้วยเนี่ย ทำไมเพิ่งจะมาเอาตอนโต น่าจะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ จะได้ซึมซับว่ามีถ้ำสวยๆแบบนี้อยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับถ้ำพญานาคที่วัดถ้ำน้ำจังหวัดราชบุรีนะครับผม ที่ถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะบูชามากมายเลยนะครับ ผมนี่ถ่ายแทบไม่หมดเลยทีเดียว ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับผมก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวแวะมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันได้นะครับผม ก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้นะครับ Mo Mutelu ช่องครูๆที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย